สวัสดีครับช่อง YouTube น้องมีตังครับผมสวัสดีสุภุสุคนพี่น้อง เท้าทองพี่น้องตัวนี้ แบ่งเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยผู้ใด อยากเอาไป อยากเอาไปเล่นไปหยังกับแบ่งพี่น้องตัวนี้แบ่ง ถ้าสนใจก็ ทักมาเลยพี่น้องตัวนี้ พร้อมเลี้ยงทำเนื้อทำโต ไล่แข็งสองยกเลยพี่น้องตัวนี้ไก่อายุสิบเดือนแล้วพี่น้องสิสิบเดือนสิบเดือนละ ต่อกำลังอันนั้น กระเทาะพี่น้องกำลังแหลม อายุกำลังดีพี่น้องตัวนี้ สิบเดือนแล้วพี่น้อง เป็นพม่า แผลวงแดงพี่น้องตัวนี้ ที่ออก ตามสายเป็นมาล่อพี่น้อง เป็นมาล่อ ชนเชิงก็ได้ชนมาก็ได้พี่น้องต้น แต่ผู้เอาไป ทำเนื้อทำโตพี่น้อง เอาไปเช็คมึง แต่เช็คมาแล้วก็พม่าพี่น้องสิมา ร้อยตัวนี้ร้อยประมาณสองกิโล ตอนนี้สองกิโลหกสองเจ็ด สองเจ็ดกับเขาสองแปดพี่น้องตัวนี้ร้อยชนประมาณสองหก ติดด่วนจังหน่อยไปเลี้ยงเนื้อทำโตไป สองหกสองเจ็ดแต่พี่น้องเต็มโค้งอายุดีๆสองเจ็ดสองแปดพี่น้อง นี่ ร้อยสวย มันมีตำหนิได้พี่น้อง ไก่สภาพดีทุกอย่าง รอแต่ไป อันนี้ ออกกำลังกายเอาพี่น้อง ทำเนื้อทำตัวเอา นี่ก็ทำเนื้อทำตัวไว้อยู่พี่น้องแต่บ้านได้ เช็คปันใดมีแต่ครั้ง ออกกำลังกายไปเรื่อยๆพี่น้อง ตัวนี้ก็ตัวนี้บ่แม่นไก่นมเลยพี่น้องตัวนี้ก็ไก่ชุด ตัวนี้ไปสนามแล้วพี่น้องเสมอเสมอเป็นต่อ อันนี้ไล่ แข้งสองยกมา ไก่อายุไล่ๆกันพี่น้องตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ประมาณสิบเอ็ดเดือนสิบสองเดือนสิบสองแล้ว ตัวนี้ปาก ปากลางมันสุดพี่น้องรอปากลางสุดก่อน เขาจะ ไล่แข้งสองยกคือกัน เท่าตัวนี้ ไปเช็คไปสองยกมาแล้วพี่น้อง ยกแรกเป็นตอนยกสองกลับมา ยกแรกเป็นร่องพี่น้องยกแรกเป็นร่องเขาสองหนึ่งยกสองกลับมาเป็น เป็นต่อสามสอง เกือบชนะแล้วพี่น้องไล่สองยกนะแต่ไล่สามยกสิชนะอยู่ปากล่างรุดก่อนพี่น้อง ปากล่างกระเทาะก่อน ตอนนี้อายุดีพี่น้องรอให้ปากเต็มพี่น้อง เปิดได้ชื่นชอบแบงคือเก่าให้รอมันเต็มก่อนพี่น้องรอมันได้เต็ม ตัวนี้เท่าทองตัวนี้แข้งหน้าลายคือกันพี่น้องตัวนี้ เป็นอันนั้น เป็นลูกแม่รักพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้ลูก มีครูมันอยู่ด้วยพี่น้องเด้อตัวนี้ เท่าทองตัวนี้มีครูอยู่แต่ว่า ครูเพิ่นสิมีตำหนิเนี่ยจักหน่อย จับบ่ค่อยสวยนะเอิกมันเบี้ยวพี่น้อง แต่ว่าสี เจ้าน่าจะออกเทาๆ เทาดำพี่น้องเทาดำขาดำตัวนั้น ตัวนี้จะออกเทาทองขาขาเหลืองๆ จำไปเรื่อยๆพี่น้องตอนนี้ ช่วงนี้ไก่นมยังพันมีพี่น้องเด้อซ้ำนี่ล่ะ ไก่นมก็ประมาณหาหกเดือนก็มีอยู่ หาหกตัวนี่แหละพี่น้อง ยังบ่ทันใหญ่รอ ให้ได้เช็คได้หยังก่อนพี่น้อง อันนี้ยังเป็นไก่ ตอนนี้พ่อพร้อมจะเช็คแล้วพี่น้อง ไปได้ชื่นชอบแบงเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยเอาไปเล่น ช่วงนี้ไก่มันหลายตัวพี่น้อง นี่ฝากกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ